สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะพิงพาคุณลูกค้ามาดูรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งน้องป้ายแดงคันนี้อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสีสวยเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ได้เป็นตัวโฉมใหม่มาให้ด้วยนะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนใครสนใจโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าลูกค้าที่มีรายได้ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบรายได้ไม่ถึงขอคนกู้ร่วมหนึ่งคนแค่นั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ได้เป็น Isuzu mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะ ถูกกว่าป้ายแดง สามแสน เลยนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดรอบรถแล้วก็รอบตัวรถกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมแบบรังผึ้งสวยๆตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ แปดศูนย์เก้าหนึ่ง ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้จะได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้เขาได้เป็นล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้นะคะ ล้อแม็ก แม็กตัวเนี้ยแม็กขอบ ยี่สิบ นะ ตัวแม็กได้เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ มาให้นะคะ คุณลูกค้ายางปี สองพันยี่สิบสอง มาให้ด้วยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สังเกตได้ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สำหรับคันนี้นะ ล้อแม็กรมดำสวยๆมาให้เลย มีราวบันไดนะคะ สีดำมาให้พร้อม ไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้ได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ได้เป็นกุญแจคีย์เลสมาให้อีกด้วยนะคะ คันนี้มีตัวสัญญาณกันขโมยมาพร้อมนะคะ กระจกทุกอย่างแท้เดิมจากโรงงานเลย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพแน่นอน รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าระบบเซ็นทรัลล็อกรอบคัน มือจับจะได้เป็นสีโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าตัดด้วยลวดลายสีน้ำตาลสวยงามมีช่องใส่ของด้านล่างมาให้อีกด้วยนะคะ กระจกตัวนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอทัชสกรีนนะคะ คุณลูกค้าติดจากศูนย์มาให้เลยแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ถุงเป็นเกียร์ออโต้มาให้ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าสติกเกอร์ทุกอย่างมาจากศูนย์เลยนะคะ warranty ศูนย์คันนี้ยังอยู่นะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่ง คอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นแบบภายในจะดูสวยดู luxury ดูหรูนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อต ไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ ยางเดิมทุกอย่าง ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ สังเกตได้เลย นะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าสแกนได้นะคะ แผ่นเพจของ บริษัท Isuzu Motor Thailand นะคะ สามารถสแกนตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์มอกให้กับคุณลูกค้าครบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบเบรกกันได้นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย เครื่องนิ่งมากนะสำหรับคันนี้นะ เครื่องนิ่งมากนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์นะ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่หกหมื่นหกพันนะคะ เลขไมล์ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้เลย นะคะ หน้าจอสวยๆ ได้เป็นตัวโฉม All New แล้วก็เปลี่ยนโฉมทุกอย่างมาให้หมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ พวงมาลัยตัวนี้ก่อน พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ มี cruise control ทุกอย่างให้ครบหมดเลย สามารถพูดคุยในส่วนของโทรศัพท์ได้รับสายได้นะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ จอกว้างนะคะ คุณลูกค้าเป็นจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างครบเลยแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ถุงมาให้นะคะ แล้วก็ระบบกันลื่นนะคะ คุณลูกค้าตัว P คือเบรกมือนะ ตัวนี้เป็น P Auto Off มาให้นะคะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยรอบคัน คือคันนี้ติดกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็มีกล้องหน้ามาให้อีกด้วยนะสำหรับคันนี้มีกล้องหน้าให้ด้วย ไฟฉุกเฉินใช้ปกติเลย นะ option คันนี้ครบเครื่องจัดเต็มแน่นอน ภายในดูสวยมากนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะสำหรับคันนี้นะ ถุงพลาสติก นะคะม่านบังแดดถุงพลาสติกใหม่ๆยังอยู่นะคะ ใครมองหารถครอบครัวนะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะ option ของเขาครบเครื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้าง ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกัน นะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ ภายในของเขาคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ แล้วก็เขามีตัวชาร์จแบต มาให้ แล้วก็มีตัว ชาร์จมาให้ทุกอย่างครบเลยนะสำหรับคันนี้นะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง แล้วก็มีตัวห้อยสินค้ามาให้อีกด้วยนะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะ ใครที่เป็นสายรักครอบครัวห้ามพลาดมีลำโพงด้านข้างมาให้ อีกด้วยตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าสวยมาก บอกเลยว่าลูกค้าเห็นตัวจริงลูกค้าต้องแบบ ชอบแน่นอนลองเข้ามาขับรถกันได้นะคะ อ่ะมาดูในส่วนของรอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆกันเลยนะสำหรับคันนี้นะลำโพงด้านข้างมาพร้อมนะ มือจับนะคะ แบบโครเมียมสวยๆมาให้เลย นะคะ กระจกนะคะ ปิดเปิด มาพร้อมเลย อ่ะ ตัวน็อตทุกอย่างเหมือนเดิม กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของ สามารถพับเบาะลงมาได้อีกด้วยนะ สามารถพับเบาะลงมาได้นะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงลองพับให้ดูก่อนนี่ สามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ คุณลูกค้า พับเบาะในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังได้ พับเบาะแล้วก็วางสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลย ใครมองหารถครอบครัวคันนี้แนะนำเลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันนะ ยางตัวนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็ก ลมดำนะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ แม็กใหญ่มาเลยนะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าได้แม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลย เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายตัวนี้ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย ระบบเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดอยู่ตรงด้านหลัง มีไฟทับทิมสีแดงมุกมาให้อีกด้วย นะคะ คุณลูกค้า ไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์ แล้วก็ เขาเรียกว่าที่ปัดน้ำฝน แล้วก็มีตัวไล่ฟ้ามาให้อีกด้วย กระจกตัวนี้กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลย นะคะ ตัวกระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะ เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะ เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ นะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ทะเบียนนี้เลย แปดศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ปิดเปิดในส่วนของที่เก็บสัมภาระเป็นแบบปรับไฟฟ้ามาให้แล้ว นะคะ คันนี้มีช่องใส่ของทุกอย่างอุปกรณ์ของเขาครบเครื่องเลย พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้ารถครอบครัวคันนี้ได้เป็นน้องป้ายแดงปีใหม่เลขไมล์น้อยๆมาให้นะคะ ตัวโช้คตัวน็อตนะคะ ตัวโช้คตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ ชุดไฟท้ายของเขาก็เป็นของแท้เช่นเดียวกัน นี่ เดี๋ยวซูมกันให้เห็นชัดๆเลยนี่ ชุดไฟท้ายเป็นของแท้นะคะ คุณลูกค้า ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ชุดไฟท้ายเป็นของแท้นะคะริ้วรอยต่างๆไม่มีเลย นะ อุปกรณ์ครบแน่นอนสำหรับคันนี้นะ ยางอะไหล่อยู่ตรงด้านล่างมาให้นะคะ สำหรับใครมองหารถครอบครัวนะคะ รถปีใหม่เลขไมล์น้อยๆแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ option ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วด้วยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งเดียวกันนะคะ ยางตัวนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็ก ยี่สิบ นะคะ ได้เป็นแม็กใหญ่ๆมาให้กับคุณลูกค้าเลย นะคะสำหรับคันนี้นะพิงบอกเลยว่าลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะรถครอบครัวสวยๆแบบนี้หายากนะคะ แล้วก็ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ สามแสน เลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้านี่คู่หน้ามาให้อีกด้วยนะสำหรับคันนี้นะ ใครมองหา mu-x นะคะ เครื่อง สามพัน Ultimate นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง สีขาวมุกสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ถูกกว่าป้ายแดงมา สามแสน เลย ตั้งขายที่ราคา หนึ่งล้านแปดหมื่น หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ เครดิตดีคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ อาชีพรายได้ชัดเจนแค่นั้นเองนะคะ สามารถออกรถสวยๆแบบนี้เอาไว้ใช้งานกันได้เลย ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ เบอร์พิง add ไลน์ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลย แบตเตอรี่ทุกอย่างนะ เราเช็คให้ แผ่นเพจนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คจากศูนย์ได้เลย รอยเม็ดอาร์ตชุดไฟหน้านะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานทุกอย่างเดิมๆเลย คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ชุดไฟหน้าของแท้ รอยเม็ดอาร์ตจุดแต้มสีต่างๆนะ ตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แผ่นกันร้อนตัวน็อตนะคะ คานเดิม นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงของเขาเดิมๆเลย ใครสนใจนะคะ mu-x เครื่อง สามพัน นะคะ ตัว Ultimate ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ ติดต่อหาพิงได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับรถครอบครัวนะคะ ได้เป็นน้องป้ายแดงปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะ คุณลูกค้าเอาไว้ใช้งานถูกกว่าป้ายแดงประมาณ สามแสน เลยนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ Isuzu mu-x สามจุดศูนย์ Ultimate ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นหกพัน นะคะ ตั้งขายที่ราคา หนึ่งล้านแปด หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้นะคะ รายได้ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรหาพิงได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เข้ามาดูคลิปพิงแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปพิงจะมาอัปเดตรถใหม่ๆคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ